รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนวัดคงคาราม คุ้มมั่นภูมิมระประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปของโรงเรียนวัดศรีสุนทรจังหวัดภูเก็ตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต โพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าของโรงเรียนทรายทองราชอุทิศจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต2และในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูสุนิตบุญชัยยงคุณครูโรงเรียนสงเปยวิทยายนจังหวัดกาฬสินธุ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต3กับตอนที่มีชื่อว่าครูสารพัดประโยชน์ ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป